เปิดการมองเห็นกดหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดไป พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ท่านคิดว่าเขากระโดงเป็นที่ดินของการรถไฟหรือไม่ที่จังหวัดบุรีรัมย์หรือของตระกูลใหญ่ตระกูลโตที่นั่น เราต้องติดตามกันต่อไปเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากและเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ทรัพย์สมบัติของประเทศชาติ สำคัญกว่าคดีทนายตั้มคดีดีไอคอนคดีแม่ตั๊กเยอะไอเรื่องพวกนั้นเป็นคดีกระจอกกระจอก
การรถไฟยื่น
นะครับค้านคำสั่งกรมที่ดินปมเขากระโดงอันนี้ก็เรื่องใหญ่นะครับ การรถไฟยื่นค้านคำสั่งกรมที่ดิน นะครับที่ดินเขากระโดงเนี่ยครับเป็นของนักการเมืองชื่อดังในพรรคร่วมรัฐบาล นายสุริยะ นะครับลั่นถ้าที่ดินเขากระโดงเป็นของการรถไฟแม้1ตารางวาก็เสียไปไม่ได้โอ้โหพูดแล้วดูเท่เลยนะอันนี้ก็จะเป็นข่าวใหญ่ในอาทิตย์หน้า ส่วนเรื่องทนายตั้มเลิกคุยไม่ต้องถามแล้วจบแล้วนะครับ นะที่ดินเขากระโดงเป็นของการรถไฟ นะ เขาบอกว่าถ้าที่ดินเขากระโดงเป็นของการรถไฟแม้1ตารางวาก็เสียไปไม่ได้เผยการรถไฟทำหนังสือคัดค้านคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินแล้วชี้ปฏิบัติตามคำสั่งศาลปกครองไม่ครบถ้วน มองเป็นแค่ปัญหาระดับเจ้าที่ขออย่าโยงเป็นประเด็นการเมือง พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ท่านคิดว่าเขากระโดงเป็นที่ดินของการรถไฟหรือไม่ที่จังหวัดบุรีรัมย์หรือของตระกูลใหญ่ตระกูลโตที่นั่น เราต้องติดตามกันต่อไปเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากและเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ทรัพย์สมบัติของประเทศชาติ สำคัญกว่าคดีทนายตั้มคดีดีไอคอนคดีแม่ตั๊กเยอะไอเรื่องพวกนั้นเป็นคดีกระจอกกระจอกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาดูนะครับว่า รัฐบาลจะมีปัญญาเอาที่ดินเขากระโดง คืนกลับให้การรถไฟมาเป็นของหลวงได้หรือไม่อย่างไรนี่เรื่องใหญ่นะครับก็ติดตามมาต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น นะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับมันจะมีแต่คดีใหญ่ๆคดีที่แบบเป็นเกี่ยวกับผลประโยชน์ของประเทศชาติ พี่น้องจะว่ายังไงคอยติดตามนี่ข่าวใหญ่เลยนะครับ นะ เรื่องข่าวใหญ่นะครับ เสรีพิศุทธ์นะครับ ให้สัมภาษณ์ด่วนเมื่อกี้2 นาทีแฉยิบ ทักษิณใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงขาสั้น อยู่ชั้น 14 ไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ไร้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมนี่เสรีพิศุทธ์มาเป็นพยานแล้วผมบอกแล้วว่า คดีนี้ใหญ่กว่าคดีไอ้ตั้มเยอะ ไอ้ตั้มจบแล้วไม่มีอะไรนะครับผมบอกเลยไม่มีอะไรเล่นแล้วจบแล้วไอ้ตั้มก็เข้าคุกไปแล้วนะครับนะส่วนจะออกจากคุกได้ก็แล้วแต่ศาลหรือไม่อย่างไร เสรีพิศุทธ์นะครับนี่ครับพี่เสรีนะครับนี่ให้ดูนะครับให้สัมภาษณ์เมื่อ2 นาทีนี่นะครับ เห็นนะ คนนี้ครับของจริงครับ เปิดประเด็นมาแล้วครับนะครับเห็นนะเห็นนะชัดเจนนะ ครับ นะครับ พี่เสรีบอกว่าวันที่เข้าไปเยี่ยมนายทักษิณเนี่ยนะครับ นะพบว่านายทักษิณไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่ได้ใส่เครื่องช่วยหายใจอะไรต่างๆก็แสดงว่าอะไร ไม่ได้ป่วยหนัก นะครับและไม่มีเจ้าที่ราชทัณฑ์ควบคุมก็แสดงว่าปล่อยปละละเลยเพราะฉะนั้น ก็ต้องมีเจ้าที่ราชทัณฑ์ติดคุกอย่างแน่นอนนะครับถ้าฟังจากพี่สมมุติว่าเป็นอย่างนี้นะก็ต้องมีคนติดคุก นะครับเข้าใจนะ แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่มีเครื่องช่วยหายใจนะครับอันนี้คือเรื่องใหญ่ที่จะเกิดขึ้นนะครับคอยติดตามนะครับนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับผมบอกได้เลยนะใหญ่กว่าเรื่องดิไอคอนใหญ่กว่าเรื่อง นะทนายตั้มไอ้โกงเงินอะไรต่างๆไร้สาระไปแล้วเล็กไปหมดแล้วนะครับเข้าใจนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ นะครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการทรมานสัตว์อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ นะครับเนี่ยนะเรื่องการทรมานสัตว์ นะครับนี่เรื่องใหญ่นะครับ การเอาแมวมาเล่นละคร นะครับหรือเอางูมาทำวิกผมสู่การวางยาสลบแมวดำ นะครับนี่อันนี้ก็เรื่องใหญ่นะครับ นะเรื่องการทรมานสัตว์เนี่ยตอนนี้นะสัตวแพทย์ นะครับ สภาของ แพทยสภาหรือสัตวแพทยสภานี่เขาถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ยิ่งถ้าเกิดว่ามีสัตวแพทย์เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยโอ้โหอันนี้หนัก อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทรมานสัตว์เราไม่ควรจะเอาแมวเอาหมาเอาอะไรต่างมาแสดงแล้วก็ไปทรมานมันอย่างผมเนี่ยไอ้เฮงไอ้ไร้สองตัวเนี่ยเลี้ยงมา11 ปีไม่เคยทรมานมัน รักมันเหมือนลูก ใครจะด่าทอ ไม่ได้เลยใครด่าหมาเนี่ยผมไม่ยอมเลยอย่าว่าแต่ตีเลยด่ามันผมยังไม่ยอม นะครับด่าผมด่าพ่อแม่ผมผมไม่ว่าอะไรแต่ถ้าด่าเฮงไอ้ไร้กับไอ้โชคไอ้ดีเนี่ยไม่ได้ผมไม่ยอมเพราะว่าผมรักมันมาก ไอ้เฮงไอ้ไร้เนี่ยมันรักพ่อมาก นะครับนะกลับบ้านมาต้องกอดต้องอะไรต่างๆเลยนะผมเกิดมาไม่เคยรักใครเท่าไอ้เฮงไอ้ไร้แล้วก็ไอ้โชคไอ้ดีสี่ตัวเนี่ยเป็นสุดยอดเลยนะครับนะฮะ เรื่องต่อไปนะครับ นะที่อยู่ในความสนใจของประชาชนก็คือว่าพวกร่างทรงหมอดู แอบอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้างพระพุทธเจ้าอ้างอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับตอนนี้นับวันก็เยอะแยะหลอกลวงประชาชนโดยเฉพาะกรณีหมอดูชื่อดังฮวงจุ้ย วันนี้นะครับผมติดตามข่าวแล้วถูกจับครับ ติดคุกครับ ไม่มีใครยื่นประกันตัวแล้วครับนะหมอดูคนนี้นะครับได้มีการโกงเงินประชาชนไป66 ล้าน ตัวเลขพอๆกับทนายตั้มเพื่อนผมเนี่ยครับพอๆกันเลย และก็ไม่มีใครยื่นประกันตัวเหมือนกันก็โดนฉ้อโกงประชาชนแล้วก็โดนข้อหาอะไรครับ ฟอกเงินครับ ลูกความของคุณซินดี้โดนไป3 ล้านกว่าวันนี้เธอก็ร้องไห้ก็เสียดายแกก็คงคิดว่าคงไม่ได้เงินแล้วแล้วหมอดูคนนี้จึงจ้างทนายครับมาฟ้องปิดปากฟ้องทนายเดชาแล้วก็คุณซินดี้เป็นจำเลยในคดีหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหาย5 ล้าน ที่ศาลจังหวัดธัญบุรี นะ นะวันนี้ก็มีคดีที่คุณเจนนี่เป็นโจทก์ฟ้องหมอดูคนนี้นะครับ3 ล้านกว่า ศาลยังถามทนายความศาลถามทนายความของฝ่ายหมอดูว่าจะไหวหรือนะดูข่าวแล้วดูไม่น่าจะไหวนะเพราะว่าอะไรไม่ได้มีการประกันตัวเรื่องนี้ก็เรื่องใหญ่ใหญ่กว่าเรื่องทนายตั้มเยอะ เพราะว่ามีผู้เสียหายถูกหลอกลวงไปตั้งเท่าไหร่อ่ะ66 คนหรือไงโอ้โห อันนี้ถือเป็นผลงานของกองบังคับการปราบปรามเป็นผลงานของผู้บัญชาการตำรวจ สอบสวนกลางวันนี้ท่านแถลงข่าวดีมากครับ ดีมากเลยวันนี้ท่านแถลงข่าวผมชื่นชมการทำงานของสอบสวนกลาง สโลแกนของตำรวจสอบสวนกลางคือมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชน วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้บัญชาการนะครับที่จับหมอดูฮวงจุ้ยนะครับหมอดูฮวงจุ้ยนะครับจับมาได้ครับนี่ก็เป็นผลงานนะครับนะช่วงนี้ผลงานของท่านเยอะเพราะนั้นคดีดังๆเยอะนะคดีตั้มปล่อยไปจบแล้วมันไม่มีอะไรเข้าคุกไปแล้ว หมอดูฮวงจุ้ยนี่ได้มีการหลอกลวงประชาชน นะครับคดีหลอกลวงประชาชนหรือคดีฉ้อโกงประชาชนเนี่ยนะครับไม่สามารถยอมความได้และเป็นคดีฟอกเงินก็จับติดคุกเข้าคุกไปส่วนจะได้เงินคืนหรือไม่อย่างไรก็ว่ากันต่อไปนะฮะลูกความผมโดนไป3 ล้านกว่าแล้วเขาก็มาฟ้องผมเรียกค่าเสียหายจากพี่เดอีก5 ล้าน ก็ไม่เป็นไรแล้วครับใครอยากฟ้องพี่เดอยากอะไรต่างๆก็จัดกันไปเต็มที่ธรรมดา อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝน อยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์จะกลัวอะไรกับความร้อน นะชีวิตเราถ้าอยู่กับความจริงเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากครับจุกรูจุกรูนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับอย่าไปหลงเชื่อหมอดูสินแส นะครับ ไอ้พวกวัตถุมงคลทำของทำเสน่ห์พวกนี้หลอกลวงประชาชน ยังไม่รวมถึงพวกตั้งองค์แชร์ชวนลงทุนเยอะแยะไปหมด จริงๆในวันนี้จะมีเมียของรัฐมนตรีมาหาผม เมียของ นะเขาเรียกอะไร ผู้ประกาศข่าวชื่อดังจะมาหาผม นะครับแล้วก็เมียนักธุรกิจโดนหลอกครับหลอกไปร่วมลงทุนก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เป็นเมียรัฐมนตรีเลยนะแต่ผมก็ไม่อยากจะบอกชื่อแล้วจะโอ้โห เป็นเมียระดับรัฐมนตรีอ่ะ ก็บอกแล้วข่าวใหญ่ๆเหลือเยอะแยะข่าวทนายตั้มชิดซ้ายไปเลยอ่ะ ชิดซ้ายไปหมด นะครับเพราะนั้นใครมาติดตามรายการพี่เดจะรู้เลยว่าข่าวดังๆจะมาเยอะ นะเดี๋ยวพี่เดเปิดให้เลย นะครับนะเปิดให้ทุกวัน ข่าวใหญ่ๆมาเยอะวันนี้พี่น้องสื่อมวลชนก็มาหาพี่เดก็หลายคน จุกรู นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับเอาเรื่องที่สำคัญนะครับ เรื่องทนายตั้มก็จบไปแล้วไม่มีอะไรมันจบไปแล้วมันเข้าคุกไปแล้วไม่มีอะไรแล้วก็เหลือแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนที่พี่เดต้องมาให้ความรู้ นะครับภารกิจพี่เดแม่งยังมีอีกหลายเรื่องหลายราว นะครับ จุกรูนะครับ นะครับเดือนนี้ก็จะมีการพิพากษาคดีแอมไซยาไนด์นะครับ น่าจะประมาณสักวันที่20หรืออะไรเนี่ยก็จะมีการพิพากษานะครับเดี๋ยวผลคดีจะเป็นไงว่าแล้วก็เดือนกุมภาจะมีการพิพากษาคดีแตงโมนะครับ มีหลายเรื่องหลายราวนะครับ มีอะไรบ้างครับ เอาเดี๋ยวดูนะครับข่าวสารอะไรที่เป็นประโยชน์นะ อะไรที่มันซ้ำๆเราก็ผ่านๆไปบ้าง นะครับเอาเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะ นี่ขับรถขับลานะครับก็อันตรายนะครับ รถเก๋งมีชาวต่างชาติเป็นคนขับ ชนรถจักรยานยนต์โดยคนขับรถจักรยานยนต์บาดเจ็บสาหัส ส่วนหญิงที่นั่งซ้อนท้ายเสียชีวิตจากการสอบสวน นะไอหาได้ไปไหนเนี่ย นะครับจากการสอบสวนรถเก๋งเมื่อถึงสะพานข้ามมอเตอร์เวย์สาย 7ก็ชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ที่กำลังจะข้ามถนนบริเวณซอย ชัยพรวิถี 25 แรงชนทำให้รถมอเตอร์ไซค์ถูกลากไปไกล 50 เมตร ขับรถขับลากันช้าๆหน่อย นะขับรถขับลาช้าๆหน่อยครับ เนี่ยแล้วในเมื่อคุณขับเร็วไปชนเขาตายบาดเจ็บสาหัสเนี่ยครอบครัวเขาลำบาก เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับเมาอย่าขับหลับอย่าขับง่วงอย่าขับนะแล้วก็เวลาขับรถก็อย่าใช้โทรศัพท์มือถืออันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ